กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ มีชายหนุ่มเลี้ยงควายนามว่าแดง ผู้เปี่ยมด้วยจิตใจเมตตาและความซื่อสัตย์ วันหนึ่งขณะที่เขาต้อนฝูงควายกลับบ้าน แดงแวะที่ตลาดเพื่อซื้อเสบียงอาหาร ใกล้กับร้านขายผักผลไม้ มีร้านหนึ่งตั้งแผงขายปลาและกบสด แดงเห็นแม่ค้ากำลังใช้ไม้แข็งทุบกบตัวหนึ่ง มันดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอยู่บนเขียง ร่างอวบอ้วนเต็มไปด้วยเลือด ขณะนั้นเองมีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาซื้อปลา กบตัวนั้นซึ่งแม้จะบาดเจ็บหนักก็ยังไม่ยอมแพ้ มันพยายามกระเสือกกระสนหนีตาย สะบัดตัวดิ้นแล้วกระโจนพ้นเขียงลงสู่พื้นตลาด แดงเห็นดังนั้นเกิดความสงสารจับใจ เขาเฝ้ามองกบตัวอ้วน ซึ่งแม้จะหมดแรง แต่ยังพยายามใช้แรงเฮือกสุดท้าย กระโดดหลบหนีรอยเท้าผู้คนที่พลุกพล่าน ดวงตากลมโตของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและโหยหาชีวิต ไม่รอช้า แดงรีบก้มตัวลง คว้ากบในมืออย่างทนุถนอม แล้วเดินตรงไปหาแม่ค้า พลางกล่าวว่า กบมันหนีไปแล้วจ้ะ แม่ค้ายิ้มกล่าวขอบใจก่อนจะรับคืนมา แต่แดงกลับเอ่ยซื้อกบตัวนั้นทันที ด้วยราคาที่แม่ค้าตั้งให้ ชายหนุ่มรีบอุ้มเจ้ากบกลับบ้าน เอาน้ำสะอาดให้มันดื่ม และหาที่นอนอุ่นๆ เขาคอยเช็ดเลือดที่ปากมันอย่างอ่อนโยนตลอดคืน แม้ในใจลึกๆ แดงจะรู้ดีว่า กบอาจไม่รอดผ่านคืนนี้ไปได้ แต่เขาก็ไม่ละความหวัง เมื่อเห็นมันยังมีลมหายใจ พยายามสู้สุดกำลังเพื่อมีชีวิตต่อไป ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบเรือนไม้ไผ่ ชายหนุ่มยังคงนั่งเฝ้าเจ้ากบตัวน้อย ด้วยหัวใจเปี่ยมไปด้วยเมตตา โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คืนวันนั้น แดงเอากบตัวอ้วนวางไว้ในตะกร้ากองฟาง เอาผ้าชุบน้ำคอยซับเลือดที่ปากมันเป็นระยะระยะ แม้จะรู้ดีว่าคงรอดได้ยาก แต่ชายหนุ่มก็ไม่ยอมทอดทิ้ง และกบตัวนั้นยังคงนอนแน่นิ่ง หายใจรวยริน รุ่งเช้าเมื่อแดดอ่อนๆสาดเข้ามา แดงสะดุ้งตื่นขึ้น รีบมาดูมันอย่างร้อนใจ แต่เขาก็ต้องตกตะลึง กบอ้วนที่อ่อนแรงใกล้ตาย กลับนั่งนิ่งๆ ดวงตากลมโตสุกใส จ้องมองมายังชายหนุ่ม จากนั้นมันก็ยืดเหยียดแขนขา ขยับร่างกาย และเริ่มมีแรงมากขึ้น แดงเฝ้าดูอย่างไม่ห่าง เพียงไม่กี่วันต่อมา อาการของมันก็ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แดงทั้งแปลกใจและปลาบปลื้มใจที่กบตัวเล็กๆ สามารถรอดตายได้อย่างเหลือเชื่อ จากกบที่ปางตาย มันกลับมีชีวิตราวปาฏิหาริย์ นับจากวันนั้นเจ้ากบก็ไม่ยอมห่างจากแดงเลย ไม่ว่าเขาจะไปที่ใด มันจะกระโดดตามไปด้วยเสมอ ยามค่ำคืน มันจะไล่จับแมลงที่บินมาเล่นไฟ ภายในเรือนเล็กๆของชายหนุ่ม ยามเช้าเมื่อแดงออกไปทุ่งนา เจ้ากบก็นั่งบนหลังควายไปด้วยกัน กระทั่งวันหนึ่ง ฝนตกตลอดทั้งวัน ฟ้าครึ้ม เสียงน้ำฝนกระทบใบไม้ดังเป็นจังหวะ แดงซึ่งพาควายออกไปกินหญ้าใต้ต้นไม้ใหญ่ สังเกตว่ามันไม่ส่งเสียงเลย ต่างจากกบทั่วไปที่มักส่งเสียงร้องเวลาฝนตก แดงก็คิดไปว่า หรือเจ้ายังเจ็บที่หัวจนร้องไม่ได้ จากนั้นก็ค่อยๆลูบหัวมันเบาๆ เจ้ากบไม่ดิ้นไม่หลบ แต่นิ่งเงียบ ราวกับรับรู้ถึงความห่วงใยจากชายหนุ่ม มันซบตัวแนบอ้อมแขนอย่างวางใจ รอดแล้ว เอ็งรอดมาจากความตายมาได้ ก็นับว่าเป็นบุญแล้วล่ะ แดงพึมพำลูบหัวมันซ้ำๆ แต่แล้วเสียงควายร้องโหยหวนดังขึ้นมาจากอีกฝั่งของพุ่มไม้ แดงสะดุ้ง รีบลุกวิ่งฝ่าสายฝนไปดูด้วยใจเต้นแรง เขาพบเจ้าควายคู่ใจ นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น ขาแข็งเกร็ง ดวงตาพร่ามัว แดงรีบตรวจดูตัวมัน และพบรอยเขี้ยว2 จุดที่บวมแดงอยู่ที่ขา ขณะที่สายตาเห็นงูจงอางขนาดใหญ่กำลังเลื้อยหายไปในพุ่มไม้ เขาทรุดตัวลงข้างควาย น้ำตาร่วงด้วยความเสียใจ ไอ้ทุย เอ็งจะตายไม่ได้ ข้าขอโทษ ข้าไม่น่าพาเอ็งมาเลย ทันใดนั้นเจ้ากบที่อยู่ข้างๆก็ส่งเสียงร้อง เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินจากมัน แดงมองด้วยความแปลกใจ เอ็งร้องได้ และก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อ เจ้าควายที่นอนแน่นิ่ง กลับค่อยๆขยับตัว และลุกขึ้นมาอย่างเชื่องช้า ชายหนุ่มตกตะลึงอย่างสุดขีด เขาแทบไม่เชื่อสายตา ไอ้ทุย เอ็งฟื้นแล้ว เขาร้องออกมา พร้อมทั้งหัวเราะพลางร้องไห้ไปด้วย ขณะที่แดงกำลังพาเจ้าควายเดินกลับบ้าน เขาก็ได้เดินสวนทางกับหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง แดงยิ้มทักทายตามมารยาท หญิงคนนั้นมองหน้าเขา แล้วเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงครึ่งล้อครึ่งจริงว่า ไอ้แดง เอ็งเลี้ยงควายมากี่ปีกี่ชาติแล้ว ก็ยังเลี้ยงควายอยู่เหมือนเดิม แล้วเมื่อไรจะได้แต่งเมียกับเขาสักทีล่ะ ชายหนุ่มยิ้มน้อยๆ ไม่ตอบคำถาม ได้แต่เดินจากมาอย่างเงียบๆ แต่ในใจนั้นกลับเต็มไปด้วยความเศร้า เพราะลึกๆแล้ว เขาแอบรักหญิงสาวคนหนึ่งมานาน หญิงผู้นั้นชื่อลำดวน เป็นสาวบ้านใกล้เรือนเคียง รูปร่างหน้าตาน่ารักเรียบร้อย จิตใจดี แม้จะไม่ได้ร่ำรวยนัก แต่พ่อแม่ของนางก็มีฐานะมั่นคง ไม่เหมือนเขาที่มีเพียงควาย3 ตัว กับที่นาไม่กี่ไร่ แม้ไม่เคยพูดความในใจออกไป แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านหน้าบ้านลำดวน เขามักจะชะเง้อมอง หวังเพียงได้เห็นนางบ้างเท่านั้น บางครั้งลำดวนเห็นเขามองอยู่ เธอส่งยิ้มบางๆกลับมา พร้อมแววตาอบอุ่นจริงใจ หากมีโอกาสเจอกันโดยบังเอิญ ลำดวนมักจะยื่นผลไม้ หรือขนมเล็กๆให้ชายหนุ่ม พร้อมคำพูดสั้นๆ ที่ชวนให้หัวใจอบอุ่น วันหนึ่งแดงรวบรวมความกล้า เอ่ยถามความในใจของตนต่อหญิงสาว สิ่งที่ทำให้เขายิ้มทั้งน้ำตาก็คือคำตอบของลำดวนว่า ข้าเองก็มีใจให้พี่เหมือนกัน คืนวันนั้นแดงดีใจจนนอนไม่หลับ รีบเล่าเรื่องทุกอย่างให้เจ้ากบฟัง มองมันเหมือนเพื่อนคู่คิดคู่พูดไม่ห่าง หลังจากวันนั้น แดงกับลำดวนก็ได้พูดคุยกันอย่างลับๆ สานสัมพันธ์กันเงียบๆ โดยที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงยังไม่รู้ แดงได้ให้สัญญาว่าเขาจะขยันทำมาหากิน เก็บหอมรอมริบ เพื่อไปสู่ขอลำดวนให้สมเกียรติ ลำดวนเองก็เอ่ยเบาๆ ฉันจะรอพี่นะจ๊ะ แต่แล้วเช้าวันต่อมาทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ข่าวร้ายกระแทกใจแดงราวสายฟ้าฟาด มีชายหนุ่มร่ำรวยจากในเมือง เดินทางมาสู่ขอลำดวนถึงที่บ้าน ด้วยความรักที่ฝังแน่นในใจ แดงจึงตัดสินใจวิ่งฝ่าขบวนขันหมากไปยังบ้านหญิงสาว ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของแขกที่มาร่วมงาน เขาตะโกนเรียกชื่อหญิงสาวด้วยเสียงอันสั่นเครือ พ่อแม่ลำดวนต่างไม่พอใจ จึงตะคอกเสียงดังไล่เขาออกจากบ้าน เอ็งมันแค่คนเลี้ยงควาย มีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับลูกสาวข้า แดงยืนแน่นิ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจว่า ฉันกับน้องลำดวนรักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขอพ่อแม่จงเห็นใจพวกฉันด้วยเถิดจ้ะ ลำดวนที่ยืนอยู่บนเรือน ได้ยินเสียงของแดง รู้สึกตกใจไม่น้อย ที่เขากล้ามาเผชิญหน้าท่ามกลางผู้คนมากมาย ทั้งที่เป็นคนเงียบขรึมและขี้อาย เจ้าบ่าวเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็รู้สึกขุ่นเคืองในใจ แต่ก็เอ่ยอย่างสงบ หากลำดวนมีใจให้ชายอื่น ข้าก็มิอาจจะฝืนใจให้รักได้ ด้วยเหตุนี้ลำดวนจึงรีบลงจากเรือน เดินตรงมาหาแดง พลางแซงหลั่งน้ำตาและพูดเสียงเบาๆ พี่แดง อย่าขัดขวางงานแต่งงานของฉันเลย ฉันไม่ได้รักพี่ ที่ฉันพูดด้วยเพราะสงสารก็เท่านั้น กลับไปเลี้ยงควายกับกบของพี่เถอะจ้ะ แดงยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง น้ำเสียงอ่อนหวานที่เคยเป็นแสงแดด กลับกลายเป็นเข็มแหลมแทงใจ จนหัวใจเขาแทบสลาย เมื่อกลับถึงบ้าน เขาทรุดตัวลงนั่งอยู่ใต้ถุน ร้องไห้สะอึกสะอื้น โดยมีเจ้ากบนั่งอยู่เคียงข้าง เขาระบายความในใจออกมาด้วยความเจ็บปวด ข้ามันคนจน ถ้าข้ารวยกว่านี้ น้องลำดวนคงมีใจให้ข้าไปแล้ว ใช่ไหมเจ้ากบ ทันใดนั้น เจ้ากบก็กระโดด ร้องเสียงดังอบอบ ก่อนแจกันไม้เก่าในบ้าน จะเปล่งแสงกลายเป็นแจกันทองคำตรงหน้าชายหนุ่ม แดงเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง เขากอดเจ้ากบไว้แน่น พูดด้วยความตื้นตันใจ เจ้ากบ เอ็งวิเศษจริงๆ ข้าจะเอาทองนี้ไปสู่ขอลำดวนอีกครั้ง เขารีบวิ่งออกจากบ้านเพื่อขวางขบวนเจ้าสาว และพกแจกันทองคำติดตัวไปด้วย ระหว่างทางเขาหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่เพราะความเหนื่อยล้า และที่นั่นเองเขาได้เห็นชายหญิงคู่รักกำลังทะเลาะกัน หญิงสาวพูดเสียงแข็ง ตอนนี้ฉันไม่รักพี่แล้ว เพราะพี่จน ฉันไม่อยากลำบากอีก ฝ่ายชายพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงปนปวดร้าว ที่ผ่านมาพี่ดีกับน้องทุกอย่าง น้องอยากได้อะไร ของมีค่าพี่ก็หามาให้ แต่ตอนนี้พี่จน น้องกลับจะทิ้งพี่ไป คำพูดนั้นกรีดลึกลงในใจของแดง เขาก้มลงมองแจกันทองคำในมือ แล้วได้สติ หากลำดวนรักเขาเพียงเพราะทรัพย์สมบัติ เขาเองก็คงไม่แตกต่างจากชายผู้นี้ ที่ต้องผิดหวังกับความรักที่ไร้ความจริงใจ แดงยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ครู่หนึ่ง แล้วเดินจากมาโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เมื่อคิดได้ว่าความรักที่ปราศจากความจริงใจไม่ควรค่าแก่การยึดถือ ใจแดงก็คลายความโศกเศร้า เขาจึงกลับไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายดังเดิม พาเจ้ากบขึ้นหลังควายออกไปที่นาเช่นทุกวัน ระหว่างที่พักเหนื่อยใต้ต้นไม้ใหญ่ แดงก็ปล่อยให้ควายเดินกินหญ้าอย่างอิสระ แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ควายตัวโปรดก็ได้หายไปจากสายตา ชายหนุ่มรีบลุกขึ้นเดินตามหา ก็พบมันยืนดื่มน้ำที่บึงเล็กๆกลางป่า บึงนั้นแม้จะไม่กว้างนัก แต่ก็สวยงามจับใจ มีดอกบัวหลากสีบานสะพรั่ง น้ำใสสะอาด ราวกับกระจกธรรมชาติ สะท้อนภาพท้องฟ้าเบื้องบน ขณะที่สายตากำลังชมความงามของธรรมชาติ แดงก็สังเกตเห็นหญิงสาวผู้หนึ่ง นั่งอยู่บนโขดหินริมน้ำ เจ้ากบที่มากับเขา จู่ๆก็ร้องขึ้นมาเสียงดังอย่างประหลาด แดงสะดุ้งเล็กน้อย เพราะมันต่างจากเดิม เจ้ากบมักจะร้องเฉพาะเวลาที่เขาโศกเศร้า หรือเมื่อมีเรื่องเท่านั้น แต่ครั้งนี้มันกลับร้องโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุ ชายหนุ่มมองเจ้ากบอ้วนอย่างสงสัย แล้วหันไปจะพาควายขึ้นจากน้ำ แต่ทว่าเสียงหญิงสาวก็ดังขึ้น ให้มันดื่มต่อสักหน่อยเถอะจ้ะ ดูท่ามันจะยังไม่อิ่ม แดงหันมามองหญิงสาวอย่างประหลาดใจ เขาแน่ใจว่าไม่เคยเห็นนางในหมู่บ้านมาก่อน และถามด้วยความสุภาพ เจ้ามาจากหมู่บ้านไหนหรือ ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน บ้านของฉันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่หรอกจ้ะ อยู่ลึกเข้าไปในป่าโน้นเอง ขณะที่พูดคุยกันอยู่นั้น เจ้ากบกระโดดไปหาหญิงสาวแปลกหน้า หญิงคนนั้นก้มหน้าลงจูบหัวมันเบาๆ แล้วพูดไปว่า ข้าตามหาเจ้ามานานนัก แอบหนีไปเที่ยวโดยไม่บอกข้าเลยนะ คำพูดและท่าทางที่เต็มไปด้วยความคุ้นเคยนั้นทำให้แดงเข้าใจทันทีว่า หญิงสาวผู้นี้คือเจ้าของตัวจริงของเจ้ากบ เธอเป็นเจ้าของมันหรือ เขาถามอย่างสงสัย หญิงสาวพยักหน้ายิ้ม พร้อมสายตาอ่อนโยนมองมาที่แดง ชายหนุ่มก็ได้เล่าเรื่องที่ตนได้ช่วยชีวิตเจ้ากบจากตลาดวันนั้น ตั้งแต่มันถูกทุบหัวแต่ไม่ตาย หลบหนีจากการถูกฆ่า จนถึงวันที่เขาประคบประหงม ดูแลมันให้รอดชีวิต หญิงสาวนิ่งฟังด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย แล้วกล่าวด้วยความรู้สึกผิด ข้าเองที่ละเลยมัน ข้าพามันออกมาเล่นนอกบ้าน และได้เผลอ จนลืมว่ามันหายไป ข้าจะพามันกลับบ้าน มันควรอยู่กับข้า คำพูดนั้นทำให้หัวใจของแดงหดเล็กลง ใบหน้าของเขาเผยความเศร้า เพราะเจ้ากบสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่แค่สัตว์ตัวหนึ่ง แต่เป็นเพื่อน เป็นผู้ปลอบโยน เป็นสิ่งวิเศษที่อยู่เคียงข้างในยามลำบาก หญิงสาวแปลกหน้าสังเกตเห็นแววตาเศร้าของเขา จึงเอ่ยขึ้นว่า หากเจ้ายังคงคิดถึงมัน จงมาที่บึงแห่งนี้ แล้วเรียกชื่อข้า ข้าจะมาหาเจ้าเอง จำไว้ให้ดี ชื่อของข้าคือ ภาวิตา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หากเมื่อใดที่แดงรู้สึกคิดถึงเจ้ากบ เขาก็จะมาที่บึงกลางป่าแห่งนั้น แล้วเรียกชื่อของหญิงสาวผู้ลึกลับ ไม่นานนัก เธอจะมาปรากฏตัว พร้อมเจ้ากบคู่ใจอยู่เคียงข้าง ทั้งสามได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ่อยครั้ง พูดคุยหัวเราะ ท่ามกลางสายลมและกลิ่นดอกบัว จนความผูกพันแปรเปลี่ยนเป็นความรักอันงดงาม ระหว่างชายเลี้ยงควายผู้เปี่ยวเหงา กับหญิงสาวลึกลับ ที่ดูเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น วันเวลาได้ผ่านไป แดงกับภาวิตาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ท่ามกลางความสงบสุขและอบอุ่นในกระท่อมปลายนา แม้บ้านจะเรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและแววตาแห่งความเข้าใจ จนวันหนึ่ง ภาวิตาจึงตัดสินใจเปิดเผยความลับของตัวเธอเอง ฉันมีสิ่งหนึ่งที่ยังปกปิดพี่ ฉันไม่ใช่หญิงสาวธรรมดา แต่เป็นพญานาค ผู้ปกปักรักษาบึงแห่งนี้ พูดจบก็ได้กลายร่างเป็นพญานาค ชายหนุ่มนิ่งฟังด้วยแววตาแน่วแน่ ไม่มีความหวาดกลัว ไม่มีความลังเล มีเพียงรอยยิ้มอ่อนโยนที่ปรากฏอยู่บนใบหน้า น้องพี่ เจ้าจะเป็นคนหรือเป็นนาค หรือเป็นสิ่งใด สำหรับพี่แล้วไม่สำคัญ ขอเพียงเจ้ารักและจริงใจกับพี่ แค่นั้นพี่ก็พอใจแล้ว คำพูดของแดงนั้นทำให้ภาวิตาน้ำตาคลอด้วยความตื้นตันใจ หลังจากนั้นชีวิตทั้งสองก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ภาวิตาแม้เป็นนาค แต่ก็รักและดูแลชายหนุ่มด้วยใจจริง เธอมักจะนำของมีค่าจากเมืองใต้บาดาลมามอบให้แดงเพื่อเป็นเสบียงชีวิต ทั้งทองคำหยกแก้ว หรือพืชสมุนไพรหายาก ไม่นานนัก ทั้งสองก็มีฐานะมั่งคั่ง ข่าวความร่ำรวยของแดงแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน จนไปถึงหูลำดวน หญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเขาเคยรัก ลำดวนแม้จะแต่งงานกับชายหนุ่มที่มั่งมีต่างถิ่น แต่ชีวิตกลับมิได้งดงามดังที่วาดฝันไว้ สามีของนางมีภรรยาหลายคน บ้านหลังใหญ่นั้นจึงไม่ใช่บ้านของความสุข แต่เป็นสนามแข่งความริษยา เพราะต้องอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวง ต้องคอยเอาใจใส่ เพราะกลัวว่าสามีจะเบื่อหน่าย หรือมีใจให้หญิงอื่น ชีวิตแม้สบายกาย แต่ไม่สบายใจ จึงคิดที่จะกลับมาหาแดง ชายหนุ่มที่ปฏิบัติต่อเธอด้วยความสุภาพ แม้ลำดวนจะพยายามหาหนทางกลับมาใกล้ชิดชายหนุ่มอีกครั้ง ทั้งด้วยถ้อยคำ ทั้งด้วยน้ำตา และความอาวรณ์ที่เคยมี แต่ทว่าแดงกลับไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย เขามองเธอด้วยแววตาสงบนิ่ง และกล่าวอย่างหนักแน่น ชีวิตฉันมีเพื่อภาวิตาคนเดียวเท่านั้น คำพูดชายหนุ่มเปลี่ยนไปด้วยความจริงใจ แต่เฉียบคม พอจะหักความหวังทั้งหมดในใจลำดวนได้สิ้น หญิงสาวยืนเงียบงัน สีหน้าเรากลับถูกบีบแน่น เธอรู้ดีว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่อาจย้อนคืนมาได้อีกแล้ว เมื่อไม่อาจเปลี่ยนใจเขาได้ ลำดวนก็ต้องหันกลับไปใช้ชีวิตกับสามี ที่มีเพียงทรัพย์สิน แต่ไร้ความรัก ในบ้านที่ใหญ่โต แต่กลับว่างเปล่าในหัวใจ ที่นั่นเธอมีทุกอย่างยกเว้นความสุข ขณะเดียวกันแดงกับภาวิตาก็ได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแท้ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขทั้งสองก็ยิ้มให้แก่กันเสมอ บ้านหลังน้อยของพวกเขาจึงอบอุ่นยิ่งกว่าคฤหาสน์หลังใหญ่ และทุกเช้าหากใครผ่านมาที่บึงแห่งนั้นก็จะเห็นชายหนุ่มกับหญิงสาวคู่รักนั่งพิงต้นไม้กับกบอ้วนที่ร้องอบอบเมื่อเจ้าของหัวเราะ เรื่องราวของชายเลี้ยงควายกับกบวิเศษและนางพญานาคจึงถูกเล่าขานต่อไป ว่าแท้จริงแล้วความรักที่งดงามไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์หรือทรัพย์สินแต่อยู่ที่ความซื่อสัตย์และใจที่มั่นคงต่างหาก